ตอนนี้กำลัง warm มอเตอร์เซอร์โวแกน X ของเครื่อง อี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้า อยู่นะครับ หลังจากที่ เบรกติดจะทำให้มอเตอร์เนี่ยช็อค เออไปนะครับ ตอนนี้แก้ไขได้แล้วเหลือแต่ ใส่แกน X เข้าไปนะครับ ใส่แกน ของเครื่องแล้วมันกำลัง warm อยู่ นะครับตอนนี้ก็โอเคแล้ว กำลัง warm ดูอาการอยู่